สวัสดีครับ พบกับครูหนึ่งในห้องเรียนออนไลน์วิชาดนตรีสากล พร้อมกับบทเพลงไพเราะที่สนุกสนานและเนื้อหาน่ารู้กันนะครับ ไปชมกันเลยครับ วันนี้คุณครูมีโน้ตเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะครับ มีชื่อว่าเพลง G Song G Song นี้นะครับจะเน้นโน้ตตัวซอน เด็กๆลองมาฟังดูนะครับ ซอนซอนซอน ซอนซอนซอน ซอนฟามีเรโดโดโด ร้องทีละโน้ตเลยนะครับ ซอนซอนซอนร้องครับ ฟังซอนซอนซอนร้องครับ ฟังซอนฟามีเรโดโดโดร้องครับ เดี๋ยวลองฟังทั้งเพลงเลยนะครับ ซอนซอนซอน ซอนซอนซอน ซอนฟามีเรโดโดโด ซอนซอนซอน ซอนซอนซอน ซอนฟามีเรโดโดโด เก่งมากครับ วันนี้คุณครูหนึ่งจะพาเด็กๆนะครับ ไปพบกับอักษรแทนเสียงในวิชาดนตรีสากลนะครับ จะมีตัวอะไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ อักษรแทนเสียงในวิชาดนตรีสากล คืออักษรที่เราคุ้นเคยกัน ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปรู้จักกับตัวอะไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ อักษรตัว C ใช้แทนเสียงโน้ตตัวโด ฟังเสียงนะครับ โด อักษร D ใช้แทนเสียงโน้ตตัวเร ฟังเสียงนะครับ เร อักษร E ใช้แทนเสียงโน้ตตัวมี ฟังเสียงนะครับ มี อักษร F ใช้แทนเสียงโน้ตตัวฟา ฟังเสียงนะครับ ฟา อักษร G ใช้แทนเสียงโน้ตตัวซอน ฟังเสียงนะครับ ซอน สรุปตัวอักษรแทนเสียง C โด D เร E มี F ฟา G ซอน ต่อไปเราจะนำตัวอักษรมาใส่บนจังหวะ ทา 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 ชกันนะครับ มาร้องโน้ตเป็นจังหวะกันเถอะครับ
ร้องครับ
โด โด โด
ฟังเสียงครับ ร้องครับ
เร เร เร
ฟังเสียงครับ ร้องครับ
มี มี มี
ฟังเสียงครับ ร้องครับ
ฟา ฟา ฟา
ฟังเสียงครับ ร้องครับ
ซอน ซอน ซอน
ฟังเสียงครับ
ครูหนึ่งจะนำโน้ตเพลง G Song มาใส่อักษรบนจังหวะนะครับ จังหวะที่ใช้จะประกอบไปด้วย ทา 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 ช ทา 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 ช ทา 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 ช ซอน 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 ฟา มี เร โด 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 ช
สนุกไหมครับเด็กๆ แล้วพบกับครูหนึ่งในห้องเรียนออนไลน์วิชาดนตรีสากลนะครับ พร้อมกับบทเพลงที่สนุกสนาน และเนื้อหาที่เข้าใจง่ายนะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย